ฮัลโหลมาเจอกันอีกแล้ว
เจอเจอกันบ่อยเนาะชุดเดิมเลยอะ
<laughs> ฉากเดิมๆเลยอ่ะ
เดิมๆเลยอะ
ก็ตอนนี้จะมาสอนทำหน้าเรียว อ่า ให้มีเล่าให้ฟัง
ฮะ
<laughs>
โยนความกดดันให้กูแล้วนะเนี่ย
มีเล่าให้ฟัง อ่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งทำหน้าเรียวทำยังไง
อ๋อก็วันนั้นเพื่อนมันไปลบหลู่เขาเขาไว้อืมสารอะไรสักอย่างนี่แหละไม่รู้แล้วทีเนี้ยมันต้องเข้าป่าไปเข้าป่าไปเอาเอาไม้ไผ่มาเหลาบอกบอกวิธีนะที่จะไปขอขมาเขานี่แหละเอาไม้ไผ่มาเหลาเลยนะเหลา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 
เอาเยอะไหมอ่ะ
เยอะดิต้องใช้เยอะเลยอะประมาณสามสามสามดอกอืม
<laughs> อืม
แล้วมันก็เหลาไปนะสาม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 ดอกเหมือนกันแล้วทีเนี้ยต้องเข้าป่าไปอีกอะไปหาผงหอมผงหอมอะไรเดียผงผงหอมสีจันทร์
อืม เข้าป่าไปหาผงหอมสีหอมสีจันทร์
อืมเข้าป่าไปเออเข้าเข้าป่าไป
แล้วไปหาอะไรอีกอะ
ไปไปหาน้ำหาน้ำมาแล้วก็คุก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 ได้แท่งมา
แท่งอะไร
ทูบ
โอ้
แท่งทูบมาได้แท่งทูบมาไปร้านยายร้านยายร้านยายปื๊ด
อืม
วิ่งไปประมาณสามกิโลได้นะ
วิ่งทำไมอะ
ซื้อไฟแช็กซื้อไฟแช็กเออเออที่อ๋อมันนึกขึ้นได้ที่บ้านมีวิ่งไปทำไมอ๋อแล้วทีเนี้ยทุบที่ทุบที่บ้านก็มีนะ
ซื้อไป อืมแล้วเข้าเข้าป่าไปทำไม
อุ้ยต้องต้องไปถามต้องไปถามมันว่ะ
อ๋อ
เออ
นี่มันโง่หรือมันโง่กันแน่
มีตัวเลือกเดียวเลยเนี่ยแล้วทีนี้ซื้อไฟแช็กมาแล้วอ่ะมีอุปกรณ์พร้อมจุดต้องจุดธูปขอขมาเขาแค่นั้นแหละ
แล้วแล้วมันเกี่ยวอะไรกับหน้าเรียววะ
นี่ไง
ทำหน้าเรียวทำหน้าไง สอนทำหน้าเรียว สอน
สอนอยู่นี่ไง
สอน ขั้นตอนที่หนึ่งทำไงทำปากจู
ขั้นตอนที่หนึ่ง
หูกึ่งคอง
มัน เลียววะ
เดี๋ยวหน้ายาว ใช่ไหม สอนทำหน้ายาว หนึ่งสอง ไม่ต้องโบท็อกเลย
ไม่ต้องโบท็อก
สวยธรรมชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงธูปไฟแช็กไหว้ขอขมา
อืม
หน้าเรียวหน้าเรียวมันเข้ากันไหม
เล่าทำไม
เราใครให้กูเล่าเนี่ยฮะใครให้เราเนี่ย
อืมไม่รู้ ใครเล่า ไม่รู้ ใครบอก
หน้าเรียวอีกครั้งหนึ่ง
หนึ่งสองสามหน้าเดียว ไม่ต้องโบท็อก เสียปึงเงิน
มึงมึง
อืม
ขอขมา
ขอมาใครอะ
ก็เถอะ
กดตรงไหนอะ